ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนการจัดตั้งบริษัท ขั้นตอนที่หนึ่งผู้เริ่มก่อการเข้าชื่อซื้อหุ้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งหุ้น แล้วก็ผู้เริ่มก่อการต้องมีอย่างน้อยสามคนค่ะ ขั้นตอนที่สองผู้เริ่มก่อการบริษัททำหนังสือบริคณห์สนธิซึ่งประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์ แล้วก็นำไปจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท ขั้นตอนที่สามผู้ผู้เริ่มก่อการนะคะจัดให้มีผู้เข้าชื่อซื้อหุ้นจนครบ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ประชุมจัดตั้งบริษัทนะคะ ผู้เริ่มก่อการก็จะมอบงานทั้งหมดให้กับกรรมการชุดแรก เพราะว่าตอนที่จัดตั้งบริษัทประชุมจัดตั้งบริษัทจะมีการคัดเลือกกรรมการ กรรมการขั้นตอนที่ห้ากรรมการเรียกให้ชำระค่าหุ้นอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ตามที่เล่าไปเมื่อสักครู่ไม่ต้องชำระเต็มก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่หกจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจะมีอยู่หกขั้นตอนนะคะ
คราวนี้ดูนะครับพวกเรานะ เวลาที่พวกเราตั้งบริษัทเนี่ย เราเอาขั้นตอนที่ห้าไปไว้ที่หลังเลยครับ ก็คือเราตั้งบริษัทเสร็จแล้วก็เอ้ยตั้งบริษัทเสร็จแล้วเองจ่ายค่าหุ้นเข้ามา เห็นไหม ถูกไหมถูกไหม แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องอะไรครับ เองจ่ายมา หุ้นละสิบบาท ตอนนี้ทุกคนลงมติว่าไม่มีเงินมากก็เรียกสามบาท หนึ่งหุ้นสิบบาท เรียกสามบาท ก็เรียก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะนั้นเองจ่ายมาสามบาทต่อหนึ่งหุ้น เองจ่ายมาตามจำนวนหุ้นที่เองเนี่ยจองซื้อ พอได้รับเงินกรรมการได้รับเงินรวบรวมและนับครบแล้วจึงอะไรครับ จึงไปจดทะเบียนตั้งบริษัท เพราะการจดทะเบียนตั้งบริษัทจะต้องออกหนังสือยืนยันไปที่กรมพัฒนาธุรกิจว่าคุณจงในฐานะผู้ก่อการบริษัทได้รับเงินจากในกในขอในคอในงอตามจำนวนเท่านี้แล้วในกขอคองอยังค้างค่าหุ้นอยู่อีกเจ็ดบาทนึกภาพออกไหม
ใช่ค่ะ
เข้าใจไหมนี่แหละมันถึงจะถูกต้อง แล้วเวลาที่ออกงบงบการเงิน day one มันจะเป็นไงครับ ก็คือทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท เรียกชำระ สามแสน สินทรัพย์ก็เงินสด สามแสน แค่นี้เองครับ ง่ายนิดเดียวนะง่ายนิดเดียว ไม่ต้องมีรายการลูกหนี้เงินกู้กรรมการไม่เกิดรายการลูกหนี้เงินกู้กรรมการ ไม่ต้องให้คนที่ไปก่อการเนี่ยจะต้องผูกพันตนยอมตนเป็นลูกหนี้เงินกู้กรรมการ แล้วเป็นคนดำเนินการงบการเงินที่เป็นเท็จ แล้วผู้ถือหุ้นคนที่ไม่ได้จ่ายหุ้นก็ได้ช่องว่าตัวเองจ่ายครบแล้ว แล้วก็อะไรครับ ซัดเข้าไปกับรายการที่อะไรจะล้างลูกหนี้เงินกู้กรรมการ ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณจงก็จะติดคุก ถูกไหม คราวนี้ถามว่าเขาไม่เอาคุณจงติดคุกหรอก เขาจะเอาเงินจากคุณจง เพื่อนที่ดีจะกลายเป็นเพื่อนที่เลว ก็ไอตอนนี้แหละนะ เข้าใจนะครับอ่ะตรงนี้ดูขั้นตอนที่สองนิดนึงครับ จะเสริมตรงนี้ขั้นที่สองนี่แหละครับ เป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวจะชี้ว่าการประกาศขายหุ้นเพิ่มทุนและขายแบบมีพรีเมียมจะอยู่ในขั้นตอนที่สอง แล้วขั้นตอนที่สามจัดให้มีผู้เข้าชื่อซื้อหุ้นจนครบ ก็คือเลขขายกันไป ใครซื้อ ให้ทำการจอง ขั้นที่สี่ประชุมตั้งบริษัทและมอบหมายงานให้กรรมการชุดแรก ซึ่งเดี๋ยวมีตัวอย่างขั้นตอนที่ห้าอธิบายแล้ว ขั้นตอนที่หกตรงนี้สำคัญ ตอนจดทะเบียนจัดตั้ง